พายุก็มาถ่าย มาใส่บาตรบ่พายุ ทุในแม่ ทุในแม่ ทุในแม่
ใส่ยานำรับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เลสะ เนจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน
ทุในแม่ ทุในแม่
สาธุ สาธุ
ครูบาได้บอกที่นี่
เข้าใกล้เด้อครับ ซื้อ 623
640
มันละไปคนละสาย
ยังว่า
3993 63
แล้ว เอ๊ะ แล้วเลิกคือว่าเป็น
พายุมาใส่บาตร นี่ เก่งแท้วะ สองมือละ มาใส่สองมือแล้วบอก คุยดู สวัสดีครับ
คุยดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย เล่นแต่น้ำลายนะ
แล้วเจ้า
เริ่มตาแล้วคุณ
เริ่มตาหันหน้าไปพุ่น
เออ หาวแล้ว
ไปละ ไปกลับ มาทางไหนไปทางนั้น เร็ว
นี่เหรอ พายุ ตี 3 หรือตี 4 ฮะ มาหามตื่นจักตีเช้านี้ เอาเขาจักตีเหรอ ตี 3
ตื่นมาขี้คุยบ่
คนนั้น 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 คนนั้นเนี่ย
โอ้ย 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 โอ้ย
แล้วเขาก็พามือใส่บาตรแล้วนะ
ไปเอาไปเก็บ ไปเก็บ ไปเก็บ ไปเก็บ
ไปเก็บ
เริ่มสิโวยวายแล้ว อยากกินนมแล้วนี่